สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ ผ่านไป 100 EP แรกนะคะที่จบไปวันนี้ขึ้นมาเป็น EP ที่ 101 ค่ะ เรายังคงเกาะเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับ ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ที่เรานำมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะ ในแง่มุมที่ยังไงยังไงก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องสังคมนิดหน่อย แต่อย่างไรก็ตามก็เรื่องสังคมเหล่านั้นก็ต้องมาเกี่ยวกับเราอยู่ดีในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องการที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมากกว่าการท่องเที่ยวอาจ จะเป็นแบบ short stay อะไรอย่างนี้ก็มีบ้างแต่ก็อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นมุมมองของ คนต่างชาติที่มีต่อญี่ปุ่นอยู่ดีนะคะ วันนี้ EP ที่ 101 นะคะ เป็นครั้งที่ เรานำเรื่องข่าวล่าสุดในญี่ปุ่นมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวในญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ จาก Kyodo News นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าว ที่ ข้อมี บทความอันนี้ขึ้นมาเป็นข่าวขึ้นมานะคะ เมื่อวันที่ 18 October นะคะ เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี่เอง ใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ แต่หัวข้อนี่ แทนที่จะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวญี่ปุ่น ครั้งนี้เราอาจจะเป็นการ demote การท่องเที่ยวญี่ปุ่น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ญี่ปุ่นยังคงเป็นสถานที่ จุดหมายของการท่องเที่ยวในใจของหลายๆคนอยู่ดีนะคะ สำหรับข่าววันนี้สะดุดตามากนะคะ จากการอ่านเนี่ยก็เอ๊ะหรือว่าเขาจะแบบปิดประเทศแล้วหรือเปล่านะคะ ลองฟังดูนะคะว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า Japan to okay train fee hikes นะคะ hikes แปลว่าขึ้นราคานะคะ over holidays amid over tourism concerns เขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะอนุมัติให้ขึ้นราคา ค่าโดยสารรถไฟในช่วงวันหยุด holiday วันหยุดนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่อง over tourism นะคะ over tourism คืออะไรเดี๋ยวฟังกันต่อนะคะ เขาบอกว่า The Japanese government said on Wednesday นะคะ Wednesday คือ Wednesday before 18 of October ที่ผ่านมานะคะ It will allow operators to raise railway fees during holiday seasons and weekends as a crowd control measure amid concerns about over-tourism due to a rapid recovery in people traveling since the lifting of coronavirus restrictions นะคะเขาบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเองเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะอนุญาตให้ผู้ประกอบการเดินรถไฟนะคะให้ขึ้นราคาค่าโดยสาร ในช่วงวันหยุด นะคะ นักขัตฤกษ์ต่างๆ แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อที่จะเป็นการควบคุมจำนวนคนในการเดินทางนะคะ ซึ่งตอนนี้มีconcern หรือมีความกังวลในเรื่องการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นมากเกินไป หรือว่าที่เรียกว่า over tourism นะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ เขากังวลนะคะ หลังจากที่ประเทศเพิ่งได้เปิดหลังจากการปิด ช่วงโควิดมาเป็นระยะเวลานานเนี่ย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับไปที่ญี่ปุ่นมาก เป็นจำนวนที่มาก ถ้าคำว่า over tourism ก็คงจะเป็นมากเกินไป มากเกินกว่าที่เขาต้องการนะคะ The government also decided at a ministerial meeting on promoting tourism นะคะ ย่อหน้าแรกเนี่ยพูดซะ negative เลยนะคะว่า over tourism คือนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะเกินไปนะคะ ก็จะออกมาตรการที่ควบคุมจำนวนคนที่เข้าไปเที่ยวนะคะ แต่paragraph ที่2เนี่ยเขาบอกว่า The government also decided at a ministerial meeting on promoting นะคะ อันนี้ promoting tourism to relax rules around introducing express bus services in order to directly connect train stations and tourist spots and alleviate traffic jams which can disrupt local residents in nearby areas during the commutes. ก็คือว่า รัฐบาลเองเนี่ยก็พยายาม ก็คือ ตัดสินใจว่า จะ โปรโมท tourism นะคะก็จะสนับสนุนการท่องเที่ยวอยู่นั่นแหละนะคะ โดยการที่จะใช้ ตัวเพิ่ม Express Bus Service นะคะที่จะไปเชื่อมต่อ เพิ่มการเดินรถบัสเชื่อมต่อระหว่าง สถานีรถไฟกับตัวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะลดการ เรียกว่า traffic jams ลดการ ติดขัดของการจราจรนะคะ ซึ่ง การจราจรติดขัดที่เกิดจากนักท่องเที่ยวเนี่ยมันทำให้มีการรบกวนชาวบ้านนะคะ รบกวนชีวิตของชาวบ้านใกล้ๆนั้นนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเหมือนกับเขามองประชากรเขามองความผลกระทบที่มีต่อประชากรเขาเป็นหลักนะคะ ก็คือใน paragraph ที่2เนี่ยพูดเหมือนกับว่าจะ จัดรถบัสนะคะให้สำหรับนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมารบกวน คืออาจจะแยกกันว่าเป็นบัสสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพื่อไม่ให้มารบกวนการเดินทางประจำวันของ ประชากรในท้องถิ่นนะคะ The new package, which seeks to address the drawbacks of tourism such as traffic, pollution and littering, comes amid a recovering in a number of inbound tourists to Japan นะคะไอ้แพ็กเกจที่ว่าเนี่ยก็คือการขึ้นราคาของค่าโดยสารรถไฟในช่วงวันหยุด กับการที่เพิ่ม รถบัสที่จะเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟกับตัวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะลด ความติดขัดของจราจร การจราจรที่มันรบกวนชาวบ้าน นะคะซึ่งอันนี้เป็นผลมาจากการที่ ช่วงนี้ นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเกือบจะเท่ากับช่วงก่อนโควิดแล้วนะคะซึ่ง เขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไปเนี่ย เพิ่มมากขึ้นถึง2ขึ้นไปจนถึง 2.18 ล้านคนในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นระดับที่เกือบจะเท่า ช่วงก่อนโควิดนะคะ เขาบอก in some areas and during certain periods นะคะในบางท้องที่แล้วในบางช่วงเนี่ย there has been an impact on the lives of local residents due to inbound tourists such as bad manners นะคะเพราะฉะนั้น paragraph นี้เนี่ยมันก็ย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า ญี่ปุ่นเขาต้องการที่จะ ลดผลกระทบจากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไปทำให้เกิด ความไม่สบายกายไม่สบายใจกับ ประชากรท้องถิ่นของเขานะคะเพราะใน paragraph นี้เขาบอกเลยว่า bad manners นะคะเกิด impact กับประชากรท้องถิ่นหรือชาวบ้านนะคะ ในเรื่องของ bad manners นะคะ as well as excessive traffic นะคะแล้วก็เรื่องการจราจรติดขัดนะคะ ทำให้เขาต้องออกมาแก้ปัญหาตัวนี้ แสดงว่ามีการร้องเรียนกันเยอะนะคะ On increasing railway fees in line with congestion levels นะคะ The government is looking at utilizing an existing system that would allow railway operators to swiftly hike fees by conducting a simplified review provided the price increase are not intended to boost revenues นะคะก็คือการที่ผู้ประกอบการเดินรถในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยที่ จะ ได้รับอนุญาตให้ขึ้นให้พิจารณาเสนอแผนขึ้นค่ารถไฟได้ นะคะ แต่ว่าการขึ้นราคาแบบนั้นเนี่ยต้องไม่เป็นการ ที่จะ เป็นการแค่เพิ่มรายได้นะคะต้องเป็นการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านท้องถิ่น ไม่ใช่เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ ผู้ประกอบการเดินรถนะคะ The government also plans to allow the use of another system in which struggling railway operators in regional areas can raise fares Above the current limit by filing a request with the government as long as they have the permission of local authorities คือถ้าเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้เดินรถอยู่แล้วนะคะ ก็เพียงแค่ยื่นส่งเอกสารให้ก็พอนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการอนุมัติอย่างซับซ้อนนะคะ ก็รัฐบาลพยายามจะอำนวยความสะดวกให้นะคะ To facilitate the opening of express bus service for ferrying travelers to popular tourist spots, the government will also ease rules by allowing operators to set fees merely by filling out an application นะคะ whereas they previously needed to obtain permission การที่จะเพิ่มช่องทางหรือเพิ่มการเดินรถบัสเพื่อเชื่อมต่อระหว่างรถไฟกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็คือก็แค่ทำเอกสารแจ้งขอก็คือเป็นแอปพลิเคชันมาก็พอไม่จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตนะคะ ก็อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ But whether the new measures are widely implemented remain uncertain นะคะ ก็คือยังไม่ได้อนุมัตินะคะ อันนี้เป็นแผนเฉยๆ ยัง uncertain นะคะ as implementing them will be left to companies that do business at tourist spots ก็คือว่าตัวการที่จะทำมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือปล่อยให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นขึ้นอยู่กับตัวบริษัทที่ประกอบการเดินรถเองด้วยนะคะในท้องที่ต่างๆ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ Companies will also need to reach a consensus with local governments นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทผู้ประกอบการการเดินรถเนี่ยก็ยังต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ในท้องที่นั้นๆด้วยนะคะ before introducing any plans นะคะ that could result in increasing burden on local residents คือการพิจารณาของเขาเนี่ยเขาต้องพิจารณาระหว่างด้วยร่วมกันระหว่างตัวผู้ประกอบการการเดินรถนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะคะโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าแผนใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องไม่เกิดภาระไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามต่อประชากรที่เป็นคนท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น3ปาร์ตี้นะคะที่พิจารณาร่วมกันนะคะสองปาร์ตี้พิจารณาร่วมกันก็คือเป็นผู้ประกอบการแล้วก็หน่วยงานราชการในท้องที่นะคะ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชากรหรือคนในท้องที่เป็นหลักด้วยนะคะ ซึ่งก็แปลว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือต้องยอมรับไปตามนั้นนะคะ เขาจะออกกฎอะไรมาแล้วก็ต้องทำไปตามนั้นนะคะ ก็บอกว่า Japan has seen a string of tourism related issues in recent years เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนโควิดนะคะ ญี่ปุ่นเองเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะคะในที่ปีที่ผ่านมาอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นเขายกตัวอย่างไว้ in Biei นะคะ Biei ก็คือในเป็นเมืองที่เป็น มีเป็นทุ่งดอกไม้อะนะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สวยๆในฮอกไกโดนะคะ Tourists have trespassed into private farmland to take pictures of the town's beautiful scenery นะคะเขาบอกว่าใน Biei เนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะบุกเข้าไปบุกรุกเข้าไป ในพื้นที่ส่วนบุคคล แล้วก็ทำความเสียหายกับทุ่งดอกไม้หรือว่าฟาร์มของเขานะคะ เพื่อที่ว่าจะไปอยากจะได้ภาพสวยๆของตัว ทุ่งดอกไม้หรือว่าฟาร์มในฮอกไกโดอันนี้ก็จะมีเยอะนะคะ ก็บอกว่า while an increase in sightseeing vehicles had resulted in traffic congestions แล้วก็เรื่องการเช่ารถขับนะคะเป็น sightseeing vehicle ก็คือคนที่เข้ารถขับแล้วก็ขับไปทั่ว ทั่วญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้เกิดตัว traffic congestion ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ in Kamakura นะคะ ในคามากุระ คานากาวะ Prefecture นะคะ จังหวัดคานากาวะใกล้ๆโตเกียวก็คือใกล้ๆตรงพระใหญ่นะคะเขาบอกว่า problems have been created by tourist littering นะคะบอกว่าเกิดปัญหาที่นักท่องเที่ยวเนี่ยทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง เยอะเลยนะคะ แล้วก็ as well as their increased presence on a public road นะคะก็แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ในเมืองคามากุระก็เกิดว่า มีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเข้าแบบไปถ่ายรูปกลางถนน นะคะ take picture of railroad crossing นะคะเป็นถ่ายรูปตรงกลางจุดตัด รถไฟนะคะ featured in a popular basketball manga and anime series Slam Dunk ก็คือมันมีฉากในการ์ตูนที่เป็นแบบ ที่เป็น ที่ตรงกลางตัวจุดตัดรถไฟ ในสลัมดังเนี่ยนะคะ แล้วถ้าคนเป็นแฟนสลัมดังก็จะแบบอยากจะไปตามรอยแล้วก็ถ่ายรูปตรงจุดเนี้ย แต่ว่ามันเป็นการที่ต้องไปถ่ายกลางถนน เพราะนั้นตัวเนี้ยเขาบอกว่าในเมืองนี้ก็จะมีแบบคนไปถ่ายอย่างนี้เยอะมากนะคะ เหมือนชิบูย่าอย่างเงี้ยนะคะ ชิบูย่ากลางถนนเนี่ยคนก็จะไปถ่ายกันเยอะมากนะคะ In Kyoto, Western Japan, buses packed with tourists carrying large amounts of luggage have become an issue. ในเกียวโตเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ backpack เยอะ แล้วก็เที่ยวไปลากกระเป๋าไปเนี่ยเกะกะนะคะในความหมายของเขาคือแบบเกะกะการเดินทางมากนะคะ ก็บอกว่า become an issue while some have taken pictures of geisha and their apprentices called maiko without permission แล้วก็ยังมีแบบ มักจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบไปถ่ายแอบถ่ายรูปเกอิชา กับไมโกะนะคะซึ่ง เขาไม่อนุญาตนะคะไปแอบถ่ายเขาจริงๆเขาก็น่าถ่ายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าในความสวยนะคะคือในเกียวโตก็จะเป็นเมืองโบราณแล้วก็จะมีสถานที่เขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารชั้นสูงนะคะที่ขายอาหารแล้วก็มี entertainment ถึงว่าเขามีการแสดงนะคะการเล่นดนตรีแล้วก็การร่ายรำของญี่ปุ่นโดยไมโกะซังเนี่ยนะคะ ก็มารับแขกนะคะก็ แขกก็มารับประทานอาหารแล้วก็แสดงดนตรีให้ฟังนะคะ มาบริการนู่นนี่นั้นด้วยเครื่องทรงที่แบบเต็มที่จัดเต็มมากแล้วก็เขาอาจจะเดินในตรอกในซอยที่แบบเป็นร้าน เป็นย่านของร้านต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็คนไปแอบถ่ายรูปเขาซึ่ง ญี่ปุ่นเป็นชาติที่หวงความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วปกติแล้วเนี่ย ในการถ่ายรูปทั่วไปเขาห้ามถ่ายยิ่งพอเด็กเนี่ยห้ามถ่ายเลยนะคะ ห้ามถ่ายเคยเห็นเด็กน่ารักน่ารักก็ไปถ่ายรูปเข้ามาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเขา ไม่อนุญาตโดยทั่วไปแล้วไม่อนุญาตนะคะ ให้ถ่ายภาพนั่นแล้วเนี่ยก็เขาก็รู้สึกว่ามันรบกวนสิทธิส่วนบุคคลของเขาแล้วก็ตามที่บอกก็คือว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะเยอะมากทั้งรบกวนทางด้านกายภาพและรบกวนทางด้านสิทธินะคะเต็มไปหมดก็เลยทำให้ญี่ปุ่นต้องมาพิจารณาหมายถึงรัฐบาลต้องมาพิจารณาในเรื่องจุดนี้นะวันนี้นะคะเรื่อง ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเยอะๆมาตรการต่างๆที่เขากำลังคิดกันอยู่นะคะยังไม่ได้ออกมาใช้อย่างเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่เขา concern มากแล้วก็เมื่ออ่านมาได้ทั้งข่าวชิ้นนี้เนี่ยมันออกในเชิง negative นะคะถึงแม้ว่าเขาจะ welcome นักท่องเที่ยวต่างชาติแค่ไหนก็ตามเนี่ย ไม่ผิดคาดนะคะที่ว่าญี่ปุ่นเขาจะต้องรู้สึกแบบนี้เพราะว่า เขาด้วยความเป็นปัจเจกของเขาแล้วเนี่ยเขาจะ หวงความเป็นส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วยังจะมาเป็นเรื่องของการ ทำให้เดือดร้อนจริงๆอย่างเช่นเรื่องการรถติดอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นเขาเดือดร้อนจริงและไม่ใช่เดือดร้อนไม่ใช่การรำคาญแต่เป็นการเดือดร้อนจริงๆนะคะรถติดเยอะแล้วก็เข้าไปใช้รถ สาธารณะในเวลาเร่งด่วน นะคะด้วยสัมภาระเยอะแยะรุงรังมากมายนะคะหรือบางครั้งก็อาจจะเสียงดังอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็ เป็นเรื่องที่แสดงว่าในสังคมเขาเนี่ยมีเสียงค่อนข้างจะเยอะที่ให้รัฐบาลต้องจัดการในเรื่องนี้นะคะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้แล้วก็ยังมีข่าวอีกด้วยนะคะว่ามียูทูบเบอร์ต่างชาติ ญี่ปุ่นเขาก็ มีกระแส ในเน็ตนะคะออกมาต่อต้านนักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งซึ่งเป็นยูทูบเบอร์นะคะไปทำคอนเทนต์ว่า แอบอะไรเนาะแอบขึ้นรถไฟฟรีอะค่ะ นะคะคือขึ้นชินคันเซ็นนะคะโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะซึ่งอันเนี้ย คือมันเป็นคอนเทนต์แหละมันเป็นคอนเทนต์ ที่คนเขาทำซึ่งนักท่องเที่ยวคนนี้เขาทำนะคะแล้วก็มันไวรัลอยู่ในโซเชียลแล้วคนญี่ปุ่นไม่พอใจมากซึ่งเขาไม่ชอบอะไรที่มันแบบไม่ตรงไปตรงมาและเป็นการไม่เคารพกติกาอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยเกิดกระแสการต่อต้านขึ้นมานะคะ แล้วก็นอกจากการขึ้นรถแอบขึ้นรถชินคันเซ็นรถไฟแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีการเข้าไป แอบเนียนๆเข้าไปรับประทานอาหารของโรงแรมฟรีอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมนะคะเขาก็เลย อาจจะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ ออกมาไล่นักท่องเที่ยวนะคะแต่ก็ โดยอ้อมแล้วเนี่ยมันก็เป็นการที่เหมือนกับ มันมีผลกระทบต่อทั้งทางกายภาพและทางจิตใจของเขาเขาก็เลยต้องออกมาออกกติกาอะไรมากมายมากขึ้นนะคะแล้วทีนี้ในของคนไทยเองเราเองเราก็ต้อง observe นะคะ observe แปลว่าเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องที่เราจะต้อง ไปที่นั่นแล้วเราต้องทำตัวยังไงนะคะในเรื่องของการที่เป็นการขึ้นราคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น ถ้าเขาขึ้นราคามันก็ช่วยไม่ได้นะคะว่าเราจะต้องจ่ายไปตามนั้นแต่อย่างอื่นถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ เรื่องมารยาทหรือเรื่องอะไรที่ควรทำไม่ควรทำอะไรแบบนี้นะคะก็ พยายามศึกษาไว้ให้ดีก่อนนะคะเพราะว่า ญี่ปุ่นเขาเป็นชาติที่ มีเซนส์ของเรื่องมารยาทสูงกว่าเรา นะคะเอาเป็นว่าสูงแค่ไหนก็คือสูงกว่าเราอยู่แล้วนะคะเราต้อง เคารพกติกามารยาทในเมืองเขาให้ครบทุกอย่างด้วยไม่งั้นเขาก็จะมองเราแปลกๆนะคะเหมือนกับการที่เราอาจจะมอง นักท่องเที่ยวบางกลุ่มแปลกๆก็ในลักษณะเดียวกันล่ะค่ะนะคะวันนี้ก็เลยนำข่าวล่าสุดมาบอกไว้ว่าอาจจะมีผลกระทบกับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆ เกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะถ้าเกิดขึ้นราคาในไอตัวขึ้นราคาของชินคันเซ็นหรือว่า JR Pass มันขึ้นไปรอบนึงแล้วนะคะอันนั้นคือเป็น JR Pass นะคะแต่อันนี้เป็นการขึ้นราคาของรถไฟท้องถิ่นในแต่ละที่และอาจจะขึ้นแบบสมมติว่าวันธรรมดาอาจจะ200 เยนแต่วันหยุดเนี่ยอาจจะขึ้นเป็น300 เยนอะไรอย่างเงี้ยทำนองอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าขึ้นแบบ ไม่ใช่ขึ้นแบบลักษณะของ JR Pass เป็นขึ้นแบบ รถไฟของท้องถิ่นนะคะก็ฝากไว้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องดีโมทการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นไปซะแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า นึกถึงใจเขาใจเราเนาะถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำนะคะนึกถึงว่าถ้าเกิดว่าเราถูกกระทำแบบนั้นบ้างเราชอบไหมเราก็คงจะไม่ชอบนะคะก็นึกถึงใจเขาใจเราไว้เป็นหลักดีที่สุดนะคะวันนี้ก็เลยฝากไว้กับ EP ที่101นะคะเป็น ต่อเนื่องนะคะจาก Trip Talk ใน 100 EP แรกที่ผ่านมาแล้วนะคะด้วยความปรารถนาดีนะคะที่นำมาฝากกันค่ะแล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะจะนำมาฝากเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและสวัสดีค่ะ